วันที่27สิงหาคมพุทธศักราช2567เวลา10บเดิกาสนาทีตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรสเปนซึ่งช้ากว่าประเทศไทยหชั่วโมงสมเด็จพระนางเจ้าพระบระมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าเรือปอร์โตพอโต้เกาะมาโยกาโอกาสนี้มีพระราชปฏิสันทานกับนายโทนี่แลงรีเจ้าของทีมเรือเกรเดเเตอร์จากสหราชอาณาจักรซึ่งเป็นทีมพันธมิตรร่วมกับทีมวายุและทีมควอนตัมเลซิ่ง พร้อมทอดพระเนตรเรือยอทโครินเทียนจากนั้นเวลา11นาฬกา45นาทีประทับเรือริฟเพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงฝึกซ้อมเรือใบรุ่น TP52 ร่วมกับทีมวายุเป็นวันที่สองในโอกาสที่จะส่งร่วมการแข่งขันเรือใบารายการ o p o r อโต Port ต52 s u per series ceiling weeks TP52 super series 2 0 24 การฝึกซ้อมในวันนี้เป็นการซ้อมเสมือนการแข่งขันจริงคือเรือใบทั้ง13ลำจาก9ประเทศจะออกสตาร์ทพร้อมกันและมุ่งหน้าไปยังทุ่นที่วางไว้ทางด้านเหนือลมและใต้ลมเพื่อกลับใบเรือก่อนเข้าเส้นชยัยซึ่งเรือทุกลำมีเป้าหมายที่จะกลับเรือให้ได้โดยเร็วที่สุดสิ่งสําคัญคือการทําให้เรือแล่นได้เร็วที่สุดภายใต้คลื่นลมที่แตกต่างกันในพื้นที่ของสนามแข่งขันซึ่งเรือใบรุ่น TP 5 2เป็นเรือแข่งขันระดับกลางตรีส่งสมรรถนะ แล่นใบด้วยความเร็วสูงนักแข่งทุกคนจะใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงในการรักษาระยะห่างของเรือแต่ละลำเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสมเด็จพระนางเจ้าพระบร,รมราชินีในฐานะสตาติจิสของทีมส่งทาหน้าที่ดูทิศทางลมวางแผนแจ้งสมาชิกก่อนที่ลมจะมาถึงเรือ เพื่อให้ทุกคนในทีมสามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งถ่วงน้ำหนักเรือได้ทันเวลาตามกระแสลมที่พัดผ่านเนื่องจากความแรงของลมและคลื่นในแต่ละระยะไม่เท่ากันหากทีมใดสามารถมองทิศทางลมได้เร็วและแม่นยำก็จะทำให้เรือแล่นไปได้เร็วที่สุดโดยวันนี้ทีมวายุใช้เวลาในการฝึกซ้อมประมาณสชั่วโมง จากนั้นเวลา17.45นาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่งร่วมพิธีเปิดการแข่งขันณเดอะซี i ิง l o ลอสเทนบริเวณท่าเรือปอโตพเพอร์โมีนักแข่งระบายทั้ง13ทีมมาร่วมง,งานด้วยบรรยากาศเรียบง่ายและเป็นกันเองการแข่งขันรายการนี้จัดโดย Super s u p e r ร์ซีรีส์อีเวนต์ทอสเดสฟอร์ดีวร่วมกับสโมสรต่างๆระหว่างวันที่28สิงหาคมถึง1กันยายน2567 ผู้สนใจสามารถติดตามรับชมสดได้ตั้งแต่เวลา18นาฬกาตามเวลาท้องถิ่นของประเทศไทยทาง w w w .52superseries.com โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน เวลาเก้านาฬิกาหนึ่งนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษิาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พร,รัตนร,ราชสุดาสยามบรมราช,ชกุมารีเสด็จออกนาวังสับปทุมพระราชทานพระราชวรโรกาสให้นางสาววิลาวันวณดุรงวันกรรมการและเหรัญยิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนายยันยงไทยเจริญรองผู้จัดการใหญ่อุโสธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนและคณะ,ะผู้บริหารเฝ้าทูลละอองพระบาททูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา เวลา17.45นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงการชาติคอนเสิร์ตครั้งที่50ปีพุทธศักราช2567ซึ่งกองทัพเรือร่วมกับสภาการชาติไทยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชมพัรษาหกรอบ28กรกฎาคม2567ถวายพระพรชัยมงคลด้วยใจพัก ด้วยรักจากใจราชนาวีบรรเลงโดยวงซิมโฟนีออเคสตราดุริยางราชนาวีร่วมด้วยศิลปินรับเชิญอาทิรัตกล้าวอมรดิตอาทิวราคงมาลายัยภาขินคำวิไลศักด์และนักร้องประสานเสียงจากกองดุริยางกองทัพเรือฐานทัพเรือกรุงเทพบทเ,เพลงที่ใช้ในการแสดงครั้งนี้สื่อความหมายถึงการเทริดพระเกียรติและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยและกองทัพเรือ สำหรับการแสดงการชาคอนเสิร์ตเริ่มมีมาตั้งแต่ปี2504สมเด็จพระนางเจ้าสุริจิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชประสงค์ให้กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาติไทยจัดให้วงดุริยางราชนาวีบรรเลงเพลงคลาสสิกเพื่อพัฒนาการดนตรีคลาสสิกของไทยให้เทียบเท่านานาอา,ารยประเทศ และหาเงินรายได้บำรุงสภากาชาติไทยซึ่งกองทัพเรือได้ดำเนินการตามพระราชประสงค์มาโดยตลอดโดยใช้ชื่อกาชาตคอนเสิร์ตและนำรายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาติไทยเพื่อใช้ในภารกิจให้ความช่วยเหลือประชาชนด้านต่างๆเช่นโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติโครงการมะเร็งเต้านมกิจการอาสาเยาวกาชาตเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ศูนย์รับบริจาคอวัยวะต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์และโครงการมอบชีวิตใหม่แด่เพื่อนมนุษย์ด้วยการบริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต ที่จังหวัดพะเยาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยรัษฎรที่ประสบทกภัยโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโ,โปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประนีตองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานวิเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภครวม1 0 0 0ถุงไปมอบแก่รัษฎรและถวายแด่พระสงฆ์ที่ประสบทกภัยในพื้นที่จังหวัดพะเยาที่หอประชุมเทศบาลตำบลเชียงม่วนวัดหลวงและบ้านโปงสนุกตำบลเชียงม่วน อำเภอเชียงม่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ จังหวัดพะเยามีพื้นที่ประสบอุทกภัย9อำเภอ63ตำบล549หมู่บ้านรัศดรเดือดร้อน15,611ครัวเรือนมีผู้เสียชีวิต2คนพื้นที่การเกษตรเสียหาย64,86ไร่ซึ่งจังหวัดพะเยาและหน่วยง,งานที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินการสำรวจและให้ความช่วยเหลือรัศดรจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ผู้ประสบอทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นเพื่อให้รัษฎรสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ว โดยก่อนเริ่มพิธีองคมนตรีได้ประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพะเยาณห,ห้องประชุมเทศบาลตำบลเชียงม่วนเพื่อติดตามมาตรการช่วยเหลือรัษฎร ส่วนที่จังหวัดน่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าปโปรดกระหม่อมให้องค์คมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถมัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่รัษฎรพร้อมถวายแดพแ่พระสงฆ์และสามเณรที่ประสบภัยในจังหวัดน่านได้แก่ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอท่าวางาังผาวัดบ้านศพนองบ้านรานัษฎรในพื้นที่ตำบลสีภูมิและตำบลตาลชุมอำเภอท่าวังผารวม2,003ถุงโดยองค์คมนตรีได้เชิญพระเจ้กระแสทรงห่วงยา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้รัษฎรที่ประสบะทุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบจังหวัดน่านมีพื้นที่ประสบภัยกภัยา3อำเภอ77บตำบล481หมู่บ้านรัษฎรเดือดร้อน22,442ั่ครัวเรือนมีผู้เสียชีวิต3คนพื้นที่การเกษตรเสียหาย23,345ไร่ซึ่งหน่วยง,งานที่เกี่ยวข้องและจิตอาสาพระราชทานได้ปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างรวดเร็ว ที่โรงแรมเซนทราแกรนและบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์ผลเอกดาวพงศ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานการประชุมหัวข้อภูมิใจคนไทยถวายงานในหลวงในมหากรรมงานวิจัยแห่งชาติ2,567ซึ่งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับหน่วยง,งานเครือข่ายจัดขึ้นเป็นปีที่19ภายใต้แนวคิดสารพลังวิจัยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างยั่งยืนเพื่อเป็นเวทีระดับชาตินำเสนอความก้าวหน้าผลงานวิจัย และนวัตกรรมที่มีศักยภาพพร้อมใช้ประโยชน์และเผยแพร่องค์ความรู้กระจายโอกาสการเข้าถึงฐานข้อมูลความรู้การวิจัยและนวัตกรรมตลอดจนส่งเสริมให้เยาวชนนำงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาประเทศทุกมิติ เป็นเวทีสําคัญในการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์การดําเนินงานตามแนวพระราชดําริในการสร้างคนและพัฒนาประเทศผ่าน,นกลไกการพัฒนาซอฟต์สกิลด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมอีกนวัตกรรมการศึกษาที่สําคัญในการพัฒนาประเทศอย่างยังย่งยืนโดยมีการแสดงปาถกถาพิเศษอาทิประสบการณ์เมื่อครั้งถวายงานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9โดยนายสุเมธตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา การประกวดวิศวกรสังคมพัฒนาชุมชนดีเด่นนิทศการพระบิดาแห่งการวิจัยไทยน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชปรมนาาประพิษ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว7 2พรรษามหาวชิราลงกรณ์นิทรรศการเจ้าฟ้าศิลปินเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรวมถึงนิทรรศการผลงานวิจัยจากหน่วยงานต่างๆโดยจะจัดไปจนถึงวันที่30สิงหาคมนี้